สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาล้างรถนะคะ ตอน สายๆนะคะ ที่จริงว่าจะมาตื่นล้างแต่เช้าแต่ว่าไปส่งลูกมา ก็เลยไม่ได้ล้างตอนเช้า ล้างอีกทีก็แดดออกแล้ว เหนื่อยไหม ร้อนไหม นี่คุณพ่อของเรานะคะ นี่ดินตรงนี้เต็มเลยค่ะ เขาขูดออกเอาเหล็กขูดนะคะ หมวกมีก็ไม่ใส่นะคะ <laughs>
พูดแบบอะไรก็พูดไป คิดใบก่อน
คลิปใบนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ขอว่าให้ไปทำคลิปกับน้องนนท์นะ เดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวจะไปนะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาว่างเลย
มีเวลานอน
<laughs> หลบรถด้วย เนี่ยแล้วก็ล้างตรงข้างถนน ในซอยบ้านก็จะเป็น ซอยแคบๆนะทุกคน
พูดมา
พูดไม่เป็น
พูดไปเรื่อยเปื่อยพูดไปเรื่อยเปื่อย
มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆไหมว่าไม่ได้ทำคลิปมาตั้งหลายวัน
ไม่ว่างครับ
ไปไหนมา
ทำธุระมาครับเพิ่งว่าง ไอ้นนท์จะล้างรถจอดแล้วเราเพิ่งได้ล้างรถ เพิ่งทำธุระเสร็จแล้ว
เอาหมวกไหม
ไม่เอา ยืนถ่ายเฉยๆโอ้เหมือนใบ้เลยพี่
เปียกหมดแล้วค่ะทุกคน ล้างรถด้วยล้างตัวเองด้วย ทางนี้ก็จะเป็นทางออกไปซอยปั๊มอะไรนะแต้ม
ทำพิธี
ปั๊มพีทีนะ ปั๊มเขียว เลี้ยวขวาก็จะเป็น สี่แยกไฟแดงบ้านกวดทุกคน พูดเลยเปื่อย เผื่อใครจะมาหา
มาทำไม
แต้ม โอ้ยโอ้ย วันนั้นน้องมิ้งมา ใช่น้องมิ้งไหม
น้องมิ่ง
น้องมิ่ง เออ น้องมิ่งมาถ่ายคลิปนะทุกคนเราไม่อยู่บ้าน ไปเล่นกับลูก
เดี๋ยววันนี้เสร็จเราก็จะไปเดินถ่ายคลิปกัน
ไปถ่ายคลิปที่ไหนดี
ไม่รู้ ที่ไหนมีแมคโครที่นั่นไปที่นั่น
ไปที่นั่น แล้วก็จะลง
โอ้โห ดูดิฝีมือช่างเอี่ยวอ่ะ ขับรถผมมันนั้น
ไหน โอ้โห
ช่างเอี่ยวฝีมือช่างเอี่ยวเนี่ยขับรถผมมันนั้นเห็นไหม
เอาน้ำฉีดสิ
ไม่รู้แต่มันติดมันไปบีบมันติดแล้วมันไปขูดกับอะไรผมก็ไม่รู้นะครับนี่
โอ้ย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 
ยาวมากโอ้ตาย ถ้าเป็นเรเดียนเรียบร้อยเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
น่าจะโดนเศษแก้ว
โอ้โห ฝั่งนั้นล้างยังอ่ะ
ล้างแล้วแต่ยังไม่ได้ล้างหรอก ได้ถ้าได้5 นาทีก็สต็อปไว้ นะทุกท่าน นี่เราก็ใช้เป็นน้ำยาของน้องนุ่นกับน้องนนท์นะฮะ แล้วทำมาดูว่าจะเงาแค่ไหนผมก็เพิ่งลองใช้ครั้งแรกนะเรามาดูกัน
เจลเคลือบยางดำขวดละ59 บาทนะคะทุกคน
สั่งได้ครับผมที่เพจสาวนุ่นดัมซิ่งนะ
สาวนุ่นดำซิ่ง
เงาแบบ แต่
อันนี้เทไม่เยอะนะทุกคนแต่ว่าน้ำยาอย่างดีเลย ระวังขวดล้มจ้ะ เงาวะ อันนี้คือเปื้อนอะไรอ่ะ
โอ้เป็นมาฝุ่นเก่ารอยบางคน
เนี่ยเปื้อน อ๋อ เงาไหมทุกคน ก็เงาอยู่นะทุกคน ถูกและดี มีอยู่จริงเนาะ
ไม่ สั่งได้ครับทุกท่านที่เพจสาวนุ่นดัมซิ่งครับเขาไม่ได้จ่ายนะครับผมโฆษณาให้เฉยเพราะของมันดีครับ น้ำไม่เกาะนะครับทุกท่าน น้ำยานี้น้ำไม่เกาะ
เงา ดูความแตกต่างตรงที่ขัดแล้วกับตรงที่ยังไม่ขัด ที่จริงเราไม่ต้องออกแรงขัดมากก็ได้นะทุกคน อุ้ย ตรงนี้ไม่ถึงเลย
ไม่เป็นไร
ขนาดเราไม่ได้ ลงแรงขัดมากนะทุกคนยังสวยขนาดนี้ นี่ <laughs>
เดินถ่ายเดินพูดไปก็แล้ว
ขวดละ59 บาท สั่งได้เพจสาวนุ่นดัมซิ่งค่ะ
เดินพูดไป พูดไปได้เปิด
ไม่มีอะไรพูดเลย <laughs> ดีกว่าไม่มีคลิปลงให้เพื่อนๆดู ข้างหลังเรายังไม่ได้ขัด ยังไม่ได้ลงน้ำยานะ แดดเริ่มออกมาแล้วทุกคนหน้ามืดละ เงาวับใช่ไหม
โอเคครับทุกท่าน ตอนนี้ผมก็ ล้างรถเสร็จเรียบร้อยขัดยางเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้นะครับ ก็ เมื่อกี้ผมก็ให้แฟนผม เป็นคนถ่ายเนาะถ้าพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะนี่ฮะตอนนี้ก็ขัดแล้วเงา วับเลยพี่น้อง ก็เนี่ยล้างรถเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะถอยรถจอดกัน แล้วจะไปหาเดินทำคลิปกันพี่น้อง อาจจะมีคลิปให้พี่น้องได้รับชมนะฮะ เพราะว่าตอนแรกผมก็ที่ผมโพสต์ใน YouTube เมื่อวานว่า จะไปเดินทำคลิปก็เมื่อวานก็ติดธุระอีกวันหนึ่งนะ ไปทำใบประกอบการนะผมจะโอนรถคันนี้นะ จะโอนรถคันนี้เป็นชื่อตัวเองนะก็ไปทำใบประกอบการ ขัดเรียบร้อยพี่น้องเงาวับเลย โอ้ เจ๋วเจ๋ว น้ำยา แต่น้ำยานี่ผมแนะนำให้ใส่ ถ้าซื้อไปแล้วให้ใส่ขวดอันนี้ดีกว่านะครับน้ำยาของน้องนุ่นกับน้องนนท์อ่ะ ถ้าซื้อไปแล้วให้ ใส่ขวด อะไรนะ พวกขวดยาสระผมพวกอะไรเงี้ยครับ มันก็จะ สะดวกกว่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมปัดไปมือไปโดนหกเลยครับหกเกือบหมดขวดนะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวผมถอยรถเข้าบ้านนะครับ
แล้วเราก็จะถอยรถเข้าโรงรถนะคะ แล้ว เราก็จะจอดก่อนเนาะยังไม่มีงานล้างรถเก็บ ทำไมไฟตอนกลางคืนเป็นสีม่วงตอนกลางวันเป็นสีแดงไม่รู้นะนี่ มิชลิน ตุ๊กตาจะชน คานไหมทุกคนเอาเข้าไม่ได้นะเอาเข้าได้แค่นี้ นี่ อยู่ถึงแค่นี้ เกือบชนนะทุกคน โอเค
โอเคครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ ล้างรถเสร็จเรียบร้อยจอดเสร็จเรียบร้อยครับนี่ ผมก็ดูความเงาของบังฝุ่น แจ๋วแจ๋วดูยางรถผม เนี่ย ดูบังฝุ่นนะสะท้อนแสงอะไรความเงา ก็ ผมก็เอารถเข้าบ้านได้แค่นี้นะ ผมไปทำราวไฟมา ผมก็ลืมว่าโรงรถมันต่ำนะผมก็ทำมามันก็เข้าถอยได้ถึงแค่มิชลินตัวนี้ก็ นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ล้างรถ <laughs> เดี๋ยวไปเดินทำคลิปอื่นต่อนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะ ก็จะพยายามลงคลิปทุกวันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ